มาทานห่อหมูสามชั้นกับกิมจิกันจ้ะทุกคน ว้าว เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ดูกิมจิสิคะ สีสันสวยงามนะคะ หมูสามชั้นฉ่ำๆเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปต้มหมูสามชั้นนะคะ ก็เตรียมขิงหั่นนะคะ แล้วก็กระเทียมทุบตามด้วยรสดีนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นโชยุจ้า แล้วก็ใส่มิรินลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เอาหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า เราจะต้มไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟอ่อนเลยจ้า ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำมาหั่นกันนะคะ นี่หั่นไปเลยแบบละลายมากๆเลยนะคะ เตรียมกิมจิไว้เลยค่ะ ดูสิคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะเนี่ย นำมาจัดจานเลยนะคะ ตามด้วยพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ห่อหมูสามชั้นกับกิมจิจ้า นี่มีแรดิชด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ไปชิมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาหมูสามชั้นต้มมาเลยค่ะ นี่วางบนผักสลัดเลยนะคะ แล้วก็ใส่กิมจิลงไป นี่ ตามด้วยพริกนะคะ กระเทียม แล้วก็ไปจิ้มซอสซัมจังนะคะ จากนั้นเราก็จัดเลยค่ะ อ้ำ ว้าว ฟินมากๆเลยค่ะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ นี่กระเทียมขาดไม่ได้เลยนะคะ แก้เลี่ยนได้ด้วย แล้วก็ลดไขมันได้ด้วยนะคะ เวลาที่เรากินไขมันเยอะๆนะคะ ไปเลยค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ พริกตามนะคะ แล้วก็แรดิชค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน หรือจะทานแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า เอาหมูสามชั้นมาแล้วก็แก้มกับกิมจิได้เลยจ้า นี่ฟินไปอีกแบบนะคะ ไปเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ตบท้ายนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆ นี่ สุดยอดไปเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไปเลยค่ะ อ้ำ โอ้โห คำเบิ่มบ้าเลยนะคะเนี่ย นี่ตามด้วยแรดิชค่ะ อร่อยฟินสุดยอดไปเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า